มาร้องไห้
โอ้
แล้วมันจุดยังไงอ่ะ
จุดพร้อมๆกันใช้คอมพิวเตอร์จุดหลบ
จุดแบบกดกดกด
ใช่โอ้โฟกดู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  โอ้ โห สุดสุดสุดครับสุดสุดโอ้ สุดยอด โอ้ยสุดยอดครับสุดยอดครับ โอ้ ครับผมพาเดินชมบรรยากาศชิวๆงานพลุพัทยานะครับ วันนี้เป็นคืนที่2นะครับเป็นคืนสุดท้ายของปีนี้นะครับนะฮะปีนี้จัดตรงกับวันที่27และ28เดือนพฤศจิกายนนะฮะปี2563นะครับนะใครที่พลาดโอกาสปีนี้ไปไม่เป็นไรปีหน้ามาใหม่ครับ นะแต่บอกเลยว่า นะฮะถ้าใครได้มาด้วยตัวเองนี่บอกเลยว่าสวยมากนะครับไม่ว่าท่านจะดูจากจอทัศน์จอทีวีหรือ โทรศัพท์เครื่องไหนก็ไม่เท่ากับดูด้วยตาตัวเองนะฮะ แล้วอย่าลืมนะครับใครที่มาดูงานพลุพัทยาจุดที่สวยที่สุดสำหรับการดูพลุนะก็คือหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะนะเพราะว่าเรือโป๊ะที่จุดพลุนะครับจะอยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลพอดีเลยนะเป็นจุดที่ชมสวยที่สุดนะฮะแถม เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะมีความอนุเคราะห์นะครับให้จอดรถฟรีนะครับสำหรับคนที่มาดูพลุนะฮะจอดฟรีไม่จำกัดชั่วโมงนะครับ ใกล้กับเซ็นทรัลเวิลด์ก็จะมีเซเว่นนะฮะซึ่งสะดวกสบายนะครับแล้วยังมีร้านเบียร์สดนะช่วงนี้เป็นช่วงพักเบรกนะฮะพักเบรกของการจุดพลุนะฮะซึ่งตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่ง จุดไปแล้ว2ชุดนะฮะยังเหลืออีกชุดหรือ2ชุดผมก็ไม่มั่นใจนะฮะแล้วก็ การเดินทางนะครับนะผมแนะนำให้เข้าพัทยาใต้ให้มาถึง พัทยาใต้ก่อน5โมง นะครับเพื่อป้องกันรถติดเข้ามาแล้วก็หาที่จอดชั้นเซ็นทรัลได้เลยนะครับแนะนำอย่าจอดชั้นสูงจนเกินไปเพราะว่าจะมีปัญหาตอนขากลับครับเมื่อท่านจอดชั้นที่สูงสูงบนลานจอดรถนะขากลับรถจะติดท่านจะออกจากเซ็นทรัลเวิลด์ยากมากเดี๋ยวผมพาเดินไปดูบรรยากาศชายหาดครับ
สำหรับท่านที่ register ไว้แล้วนะคะ วิ่ง Run to End Polio พรุ่งนี้6โมงเช้านะคะ มารับ bib ตรงนี้ได้นะคะ มารับเสื้อได้
ครับหลังจากชมบรรยากาศชายหาดเนี่ยฮะระหว่างทางตลอดถนนเลียบชายหาดนะครับนะมีของกินมากมายนะครับนะไม่ต้องห่วงว่าท่านมาแล้วจะไม่มีอะไรทานนะครับนะท่านมาแต่ตัวกับเงินในกระเป๋าก็พอนะครับ <laughs> แม้กระทั่งเสื่อก็มีให้ขายมีให้เช่าครับ เปก็มีนะฮะสำหรับคนที่ อยากนอนเปก็มีนะครับอาหารการกินมีมากมายนะครับ ทั้งเครื่องดื่มทั้ง กับแกล้มนะฮะเยอะแยะมากมายราคาก็ปกตินะฮะไม่ได้ชาร์จนะร้านค้าเดี๋ยวลองชมจากมุมสูงดูนะฮะ โอ้ เป็นไงครับ ผมว่ามากกว่า 30 ร้านค้านะฮะ หลังจากที่ชมบรรยากาศโดยรวมของงานมาแล้ว ต่อจากนี้เชิญรับชมพลุครับ แบบจัดเต็มไปเลยทีเดียว 3 ชุดซ้อนครับ
อ๋อไม่เฉย ไอของจริงมาแล้วโอ้ยสวยสวยสวย โอ้สุดยอดเอ้าเฮ้ยดูเรือมันจุดไฟเรือมันจุดไฟสวยเฟรม บอก ยอดสุดยอดครับ งานพลุพัทยาครับ ฟอกสวยไหมฟอก สวยไหมครับ ไอ้เฟรมสวยป่ะเฟรมไอ้ ยอดครับยอด สนุกลูก ตบมือก่อนตบมือก่อนผู้สวยตบมือก่อน ตบมือก่อนผู้สวย โอ้ยิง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  พูเนี่ยนะมันจุดยันสว่างเลยนะ คนจุด ยอดครับ งานพลุพัทยาครับวันที่28เดือน11ปี2020เห็นเรือป่ะเรือที่มันจุดอ่ะ ดูเรือดูเรือดูยิงกับพื้นเรือ โอ้ยดูเรือ โอ้โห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  แฟม ยอดป่ะแฟม ผู้สวยๆต้องทานคู่กับน้ำชา ยอดครับยอดไปโอ้โห โอ้ยโอ้โหโอ้โห ไอ้แท่งไฟแท่งเนี้ยแม่งบังบังบังด้วยแม่งอยู่ในเฟรมพอดีเลยแท่งไฟอ่ะ โอ้ยสุดยอดครับ จุดกันยาวๆครับ จะ6 นาทีแล้วนะครับจุดยาวๆเลยครับ สุดยอด โอ้โห นะครับเห็นในจอไม่เท่ากับอยู่ที่จริงนะของจริงสวยมาก นั่งติดเลยนะฮะนั่งติดเลยริมชายหาดเลยครับ ยอดสุดยอดครับสุดยอด โอ้โห โอ้พอดับไฟแล้วสวยมากเลย เออแจ๋วว่าดับไฟตรงนี้พอดีเลยแจ๋วมากเลย โอ้ยนี่สวยอ่ะ โอ้ยเลขเป็นตัวเลข โอ้ อ๋อลูกนี้สวยมากลูกใหญ่ลูกใหญ่ ใจเย็นฟูใจเย็น <laughs> สวยสวยสวย เชิญนะครับเชิญนะครับปีหน้าห้ามพลาดนะครับใครที่ชมคลิปนี้แล้วปีหน้าห้ามพลาดนะครับ บอกเลยว่าดูในจอไม่เท่ากับดูด้วยตาจริงนะครับ โอ้ยชุดนี้สวยมากครับสวยมาก โอ้ โอ้สุดยอด
อุ้ยสวย
โอ้ยโอ้
ตรงนี้เราอยู่เมืองกวางเจาอะประเทศจีน
YouTube ยอด
แค่จุดโลกก็เปลี่ยนค่ะ
สุดยอด โอ้ โอ้ ยอดครับ บอกเลยนะมาแล้วคุ้มครับมาแล้วคุ้ม ปีนี้ไม่ร้อนด้วยนะครับปีนี้ไม่มีฝนเหมือนปีที่แล้วด้วย ปีแล้วผมมาฝนตกนะ ปีนี้คุ้มมาก จัดหนักจัดแน่นจัดเต็ม สุดยอด โอ้ ยอดครับสุดยอดครับ บรรยากาศงานพลุพัทยานะครับ คืนสุดท้ายครับวันที่28 พค 2020 นะครับ ใครที่พลาดปีนี้ปีหน้ายังทันครับ บอกเลยว่าดูในจอไม่เท่ากับดูด้วยตาจริงนะครับของจริงสวยมาก สุดยอดครับ ว้าว ของจริงนี่ใหญ่มากนะ ผู้อยู่ห่างจากชายฝั่งไปไม่มากนะครับจุดบนเรือโป๊ะนะครับ สวยมากโอ้ ว้าว สวยครับสวยครับ ปีนี้อากาศไม่ร้อนด้วยนะฮะ
ชิวๆ
ชิวๆนะครับชิวๆ
เนี่ยชิวๆ
<laughs> คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายด้วยนะครับจัดหนักจัดแน่นจัดเต็มเลย งานพลุพัทยาครับ ครับ ผู้คนเยอะมากนะฮะ จุดที่ผมนั่งนะครับจุดแลนด์มาร์คเลยคือหน้าห้างเซ็นทรัลนะฮะ หน้าจุดห้างเซ็นทรัลนี่จะตรงกับเรือโป๊ะที่จุดพลุพอดีนะครับ ถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คเลยจุดนี้นะฮะ จุดชมพลุที่สวยที่สุดนะคือหน้าห้างเซ็นทรัลบริเวณชายหาดนะครับเห็นพลุในระยะตรง และใกล้ที่สุดนะ สวยไหมล่ะสวยไหมล่ะ ยอดครับ ต้องมาดูด้วยตัวเองนะ อ๋อสวยมาก อันนี้จะเป็นชุดที่2แล้วนะชุดแรกนี่ผ่านไปแล้ว1รอบ โอ้สวยมากครับ โอ้ ช่วงต้นๆจะ ซอฟๆเบาๆไปก่อนนะเดี๋ยวท้ายๆคงจะจัดหนัก ไปแล้วลูกใหญ่ครับ ยอดครับ ต้องมาดูด้วยตัวเองนะครับนะ รอบๆบริเวณงานของกินมีมากมายนะครับ สิ่งที่เตรียมมาคือเสื่อนะครับ กับเงินในกระเป๋า <laughs> ว้าวสวยครับลูกนี้สวย ว้าว ยอดเลยครับโอ้ ยอด บอกแล้วมาคุ้มครับมาคุ้มครับ งานพลุมี2วันนะฮะวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะวันที่28โอ้ ยอด ลูกใหญ่มาก ยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะครับ หน้าห้างเซ็นทรัลนะฮะนี่เลยจุดแลนด์มาร์คใหญ่นะครับ คนเยอะมากนะฮะ เราอยู่ตรงข้ามกับห้างเซ็นทรัลพอดีนะครับเรือโป๊ะที่จุดพลุจะอยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลเวิลด์พอดีเลย ยอด มาเดี่ยวก็ได้นะฮะมาคู่ก็ยังดี
สัญญาปีหน้า สัญญาว่าปีหน้าจะมาคู่
<laughs> ยังครับยัง โอ้ สวยมากครับสวยมาก โอ้ สุดยอด ยอดครับ บอกเลยนะต้องมาครับต้องมาดูด้วยตัวเองครับ โก้ <laughs> ผมนี่ไม่รู้จะดูผ่านจอกล้องหรือจะดูผ่านด้วยสายตาเลย <laughs> โอ้บอกเลยว่าสวยครับ ของจริงนี่เราอยู่ใกล้พลุมากนะฮะลูกใหญ่มาก สุดยอดโอ้โอ้ลูกนี้สวยจัดครับ โอ้เต็มท้องฟ้าเลยนะใหญ่มาก ยอด ว้าว ชุดใหญ่ไฟกระพริบ โฟกสวยไหมครับโฟกสวยไหมครับ
สวยครับ
โฟกมาดูพลุกี่ปีแล้ว มัน
2 ปีครับ
2 ปีสวยไหมปีนี้สวยไหม
สวย
เอาปีนี้สวยเนาะ
ปีที่แล้ว
สวยกว่าปีที่แล้วโอ้แสดงว่าทางทีมงานเขาพัฒนาขึ้น
ที่เราเจอลูกใหญ่เนี่ย
นี
เห็นตั้งนานแล้ว
่
เห็นตั้งแต่อยู่ห้องน้ำ
ผู้พัทยาสวยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาชมของจริงเรียนเชิญนะครับ โว้ โอ้ยิงเป็นชุด มีเสียงด้วยอ่ะ เหมือนวิทบึ้มอ่ะวิทบึ้มอ่ะ ว่าเหมือนวิทบึ้มเปล่า มีเสียงด้วย โอ้ บอกเลยว่าสุดครับสุดชุดนี้สุดจริงอ่ะ โอ้ยลูกรถแป๊บแป๊บแป๊บลูกรถลูกรถลูกรถโอ้ยโอ้ย
จะกระโดดลง ปีใหม่เลย
โอ้ สุดยอด โอ้ลูกนี้ใหญ่มาก
เวทกูอะไรกูนึกถึงวังเขียวที่ไรเหี้ย
โอ้
เข้ามาระเบิดไหนระเบิดระเบิดในเทป
โหโอ้โหโอ้โห
จะบ้าตาย
โอ้ โอ้สุดยอด โอ้ยชุดนี้สวยนะ สวยชุดที่สองเนี่ย ไฟกระพริบนั่นคือเรือโป๊ะนะครับ
เปล่าครับไฟแช็กไม่ติด
<laughs> <laughs> โฟกสวยไหมโฟก
เฟรม หน้ามาที่นาบัต
มองไม่เห็นเฟรมเลยอ่ะมืดตึ๊บ
แม่
<laughs> มืดตึ๊บ
มารอรับแล้วมาเฟรม
สุดยอด
เสียงระเบิดดัง
โอ้ Happy New Year เฮ้ยไม่ใช่ยังไม่ถึงก็ยังไม่ถึงอ่ะ
เฮ้ยแล้วยัง
<laughs> นึกว่าวันขึ้นปีใหม่
ยัง
<laughs> โอ้
สัญญาแล้วปีหน้าจะมาเป็นคู่
<laughs>
ชมพู่เขา
โอ้โห โอ้โห ชมที่ไหนก็ไม่สวยเท่ากับชมที่นี่นะครับ
สาวเยอะหนุ่มๆไปแงะ
ฟินมากครับฟินมาก
เป็นดีแค่เปิดโลกก็เปลี่ยนแค่เปิดโลกก็เปลี่ยนแล้ว อ้าว
โอ้ โอ้ย โอ้ โอ
ว่าจะไป้ตัดต่อเป็นคลิปเหรอ
ใช่ใช่
แค่เปิด ว่าเรือตรง ว้าวดังจ้า
โอ้
นี่มาจากไหนเนี่ย
บ้านพี่ไม่มีพลุ อ้าว
ต่อ
ยอด เมื่อกี้พักเบรกไงช่วงพักไปเช็คไงไปเช็คหัวร้อน
เออ
<laughs>
เอาไอ้เหี้ยแก๊สโอน จุดเยอะจัดไปหน่อย
ยอด
น่าจะตรง
โอ้โหโอ้โหเป็นภูเขาเลยอ่ะ โอ้ โอ้ยสวยมากครับสวยมากครับ ยอด โอ้โหเป็นชุดเป็นชุด โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้โห หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะเซ็นทรัลเวิลด์ จุดที่นั่งชมคือหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับนะ จุดเดียวเลยที่อยู่ตรงข้ามกับเรือพลุนะครับนะ ลานจอดรถในห้างเซ็นทรัลบริการจอดฟรีนะครับนะ ด้วยความอนุเคราะห์ของห้างเซ็นทรัลนะครับจอดฟรีนะครับในวันที่ดูพลุนะครับโอ้ พอมองเห็นไหมลูก มองเห็นไหม
เขาวาง
มองไม่เห็นหนูยืน โน่นไปนั่งหน้าเฟรมมานั่งหน้าเฟรมลูกมานั่งตรงป้าดีกว่านั่งตรงป้ามา
อะไรหมดแล้ว
นั่งตรงป้ามาลูกมานั่งตักป้าเนี่ย
เลยต้องเรือรบ
มองเห็นไหม เหมือนเรือรบปะ
ว่าเรือสองฟ้ามากกว่า
โอ้ย โอ้ยโอ้ยลูกนี้ลูกนี้ลูกใหญ่ฟอกจาก โอ้ใหญ่มาก
แค่เปิดโลกก็เปลี่ยนแล้ว
ใหญ่มาก
เอาเบอร์
อ้าว วิ
ต้องมาเป็นชุด
ว โอ้ ชุดนี้เป็นชุดที่3นะครับ ชุดที่3ของค่ำคืนนี้นะครับคืนสุดท้าย ปีนี้มี2วันนะครับ โอ้ บอกเลยครับไม่มาดูด้วยตัวเอง น่าเสียดายนะครับต้องมาดูด้วยตัวเองครับ สวยมาก
บอกแป๊บเดียว 4 คน
เสียงดังพอประมาณนะฮะเด็กน้อยก็มาได้นะครับ อ๋อ
มาร้องไห้
โอ้
แล้วมันจุดยังไงอะ
จุดพร้อมๆกันใช้คอมพิวเตอร์จุดลง
จุดแบบกด
ใช่โอ้โฟกดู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  โอ้ โห สุดสุดสุดครับสุดสุดโอ้ สุดยอด โอ้ยสุดยอดครับสุดยอดครับโอ้ สุดยอด โอ้สวยมากครับสวยหลังจากที่พูดจบก็เปิดไฟนะบอกแล้วว่านั่งชิวๆสว่างไม่มืดครับครับพบกันใหม่อีกทีปีหน้านะครับสวัสดีครับ รถโฟกรถโฟกรถโฟก bye bye ผู้ชมหน่อยรถโฟกถือหน่อยถือหน่อย โฟก bye bye ผู้ชมก่อน ฝากด้วยนะครับช่องรถโฟกสายชิว DIY บ๊ายบายพบกันใหม่ปีหน้านะครับ